วันนี้จะพาทำขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ใช้กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ประมาณครึ่งหวี มะพร้าวอ่อน2 ลูก แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย เกลือ ใบตอง แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย น้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แล้วก็ผสมแป้งกับกล้วยให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่มะพร้าวขูดไปเลยค่ะ มะพร้าวอ่อน ใส่ลงไปคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ ใบตองค่ะ อันนี้น่าจะใช้วิธีการย่างนะคะ จะนึ่งหรือจะย่างก็ได้ค่ะ วันนี้น่าใช้ ย่างนะคะ จะได้หอมๆกว่า ครับ นี่ก็ใช้ไม้จิ้มฟันกัดค่ะ ก็มืดกันแล้วนะคะ นี่แกะให้ดูเลยค่ะ ร้อน โอ้ยมันร้อนค่ะ ชิมกันเลยค่ะ